มาเที่ยวงานสัตว์เลี้ยง เขาเขียนป้ายว่า กองทัพสี่ขาตะลุยโลกล้านปี อันนี้พันธุ์อะไรก็ไม่รู้ อันนี้ด้วย อุ้ยพันธุ์นี้น่ากลัวมาก พันธุ์นี้น่ากลัวถึงขั้นที่แบบโซฟาที่บ้านขาดได้นะ <laughs> ตอนเนี้ยบ้านพัง เดี๋ยวไปดูในงานดีกว่า เมื่อกี้เราเห็นว่ามันมีจุดให้เล่นกับน้องหมาด้วย เข้าเล่นกับน้องหมา 149 บาท พร้อมกับเครื่องดื่ม 1 แก้ว แล้วก็มีขนมให้น้องด้วย มินิมาก ใช่ไหม
ก้าวก็เลยค่ะ
วี
ระวังเหยียบหางน้องนะ
9 ให้ 9 แต่ทุกตัวก็คือ
เหยียบหางเขาเหยียบหางเขา ทำไหมคะ
ขนมหนึ่งห่อมากันขนาดนี้ ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ค่ะค่ะค่ะ ขอมือหน่อยขอมือหน่อย ยังยังยัง ใจเย็น ว้ายน่ารักมากอันนั้นน่ารักมาก โอ้โห อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว น่ารักน่ารัก กลิ่นคือยังติดมืออยู่เลยอ่ะ <laughs> ก็คือมากันเพราะสิ่งนี้ โอ้ยวันนี้ไม่ได้กินกับเขาเลย ไม่ทันเขาเลยโถ สีเดียวกับเสื้อเลย ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะ ไม่มีแล้ว ไม่เห็น ไม่เห็น ไม่เห็นว่าน้องอยู่ตรงนี้ <laughs> แล้วดูสีหน้าน้องแบบ สีหน้าน้องแบบ ไม่ได้กิน <laughs> สีหน้าน้องน่ารักขอโทษนะ น้อง น่ารักอะชอบมากเลย
นั่งได้เลยค่ะนั่งได้เลย
โอ้ยอันนี้เหมือนหมาที่เสียไปเลย ค่ะ ค่ะ โอ๊ย ลูกหนูไม่คุยกับพี่เลย ว้ายไม่มีแล้ว อ้าว ไม่มีขนมก็ไปเลย ว้ายว้าย โอ๊ยอะไรเนี่ย น่ารัก อะไร
น้องคือตัวแบบ
โอ๊ยตัวอะไรอ่ะ
หรือว่าน้องจะเป็นเด็กเรียบร้อยหรือเปล่า
ใช่ไหมน้องเป็นเด็กเรียบร้อย
ไปไหนอะลูก
ฟูเผื่อทุกตัวที่นี่แล้วฟูเผื่อทุกคนแล้ว
ไม่มีตัวไหนฟูเท่าตัวนี้แล้วอะ
จริงตัวนี้ขนฟูมากเราอยู่ตรงนี้นานมากไม่ไปไหนเลย ทั้งที่ขนมเราก็ไม่มีแล้ว
ใช่ไม่ขอด้วยนะ
ไอ้ตัวนั้นน่ะสู้มากเลยนะแบบอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
ไม่ขอเลยนะไม่ขออะไรเลยนะแบบ
ให้ตายเถิดเรามีเงินสดไหมนะ แต่ถ้าขนมมาอีกอะทุกตัวก็พุ่งมาอีกเหมือนกัน
ใช่ ตัวแสบมาแล้ว
เออตัวแสบ เมื่อกี้มีแวะมาด้วยนะตอนแรกอะมีแวะผมมาเอ้ยมีอะไรให้กินหรือเปล่าแล้วก็ไป
ดูก่อนว่าต้องมีของกินหรือเปล่า
จริง เมื่อนี้คือไม่ได้มีแค่ปอมก็มีชิวาว่าด้วย เอ๊ะ อ้าว
หลับเหรอ
เมื่อกี้เหมือนเรา อะตื่นแล้วไปพักน้อง โอ๊ย อันนี้เป็นมาก น่ารัก ทำไมคนนี้เขาเรียบร้อยจังเลยคะพี่ไม่ไปไหนเลย เรียบร้อยใช่ไหม
ไปเกาเกาเขาเดี๋ยวสักพักนึงเขาสะกิด
หรอ
แป๊บนึงพอเราเริ่มเล่น
แสดงว่านิสัยเขาเป็นอย่างนี้ อันนู้นไม่คุยกับใครเลย ไม่คุยกับเราด้วย
มีตอนไหนน่ะมีแต่เมื่อไหร่
ว้าว อันนี้คืออะไรอ้อนอ้อนเหรอ อ้าว โอ้ยเลียด้วย เมื่อกี้เลียด้วย โอ้ยใจละลายหมดแล้วโอ้ยน้องเลียด้วย โอเค เราลดกล้องให้เห็นทั้งสองตัวเลย น่ารักมากน่ารักสุดๆ
น้ำลายไหลอย่างนั้นอะ
<laughs> เยิ้มเลย แล้วน้องน่ารักมากเลยอ่ะอุ้ย
อ๋อมีตั้งแต่วันที่31ถึงวันที่7อ่ะชุน
จะ ฮะ
ถึงวันที่7
ถึงวันที่7นี้ นอนลิ้นจุกปาก นี่คืออยากมีส่วนร่วม โอ้ กล้องตอนเนี้ย เต็มไปด้วยขนหน้ากล้อง ที่ติดกล้องด้วย <laughs> ลูกพุงลูกพุงลูกพุง อุ้ยอุ้งเท้าน่ารักมากอุ้งเท้าน่ารักมาก <laughs> ขาชาแล้วตอนนี้ชาแล้วขึ้น
อันนี้ขาไปหมดแล้ว
ขาตอนนี้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ชาคือขา
อันนี้กำลังกันอันนี้ใกล้แล้วอันนี้ใกล้แล้วฝั่งนี้ใกล้แล้ว
แสบจริงๆ
ลายจริงๆลายจริงๆอ๋อ ไม่มองกล้องด้วย มองกล้องหน่อยครับมองกล้องหน่อยครับเอ๊ะน่ารัก เธออยากกินขนมไหม ซื้อขนมเพิ่ม หลังจากที่ขนมมาถึงก็มากันเต็มเลยตัวที่ไม่เคยเห็นหน้า กลับมาแล้วจะให้คนนู้นเราอยากให้คนนู้นของเรา เฮ้ยเราจะให้คนนู้นของเราดูสิ อ้า เอ๊ะ โอ๊ยเขากินแล้วเขาก็ไป เรียบร้อยมาก จะไปให้แคทเธอรีนแคทเธอรีนแคทเธอรีน ขอขนมเพิ่มครับ เทเลยครับไหนๆก็ไหนๆแล้ว เธอได้กินเยอะมากฉันจำได้แล้วตัวที่นอนอยู่กับฉันเมื่อกี้ไปไหนกันหมด เอ้านี่ <laughs> ชอบอ่ะชอบความแบบ เอาแล้วก็ไป แคทลินแคทลิน ไหนอ่ะ น้องดำดำ แต่ว่าตัวนู้นของเราน่ะ <laughs> เดี๋ยวให้ที่เหลือหลังจากคนนี้อ่ะ เอาอ่ะ หมดแล้ว แคทลีน โอ้มากันให้ควักไปแล้ว เอาไปแล้วหมดแล้วไม่มีอะไรแล้ว อุ้ยเล่นกับน้องๆสนุกมากแต่แบบไม่ไหวแล้วมือก็คือ เต็มไปด้วย ความรักจากเด็กๆเสียค่าขนมเพิ่มไปอีกหนึ่งถุงเพราะว่าน้องน่ารักมาก แล้วเดี๋ยวมาอีกจริงๆอยากเล่นหมาใหญ่เหมือนกันแต่แบบ อันนี้ก็น่ารักหมาเล็กก็น่ารักมาก ชอบ